โอเคครับก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าสิ่งที่จะเจอในคลิปต่อไปเนี้ยมันคือเกาะที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนก็ไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยังหรือมันมีมานานแค่ไหนถ้าเกิดใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เชี่ยเกาะใหม่เหรอวะทำไมมืดอย่างเงี้ยอยู่ไหนอะน่ะ
เหมือนกอดรับมั้งแบบว่ามันจะหมอกหมอก
มาสปอนแบบว่าสุ่มหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อะแต่แบบมันมี advance fruit ด้วยเนี่ย
ไหนไหน
ไปขายผล advance แบบขายผลดอ แบบโอกาสดีขึ้นอะ
ซื้อผลปีศาจด้วย Robux กูโดนสึนามิใครเนี่ยโอ้ย เฮ้ย <coughs> ที่นี่มันที่ไหนไม่เห็นเลยเลยอะไรอะมันเอามึงเหรอ
เออ
ไม่มันนะเอามัน
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โอ้ยกูไม่คุ้นเลยก่อนแล้วเนี่ย
เกือบแตกเกือบแตก เฮ้ยบินไปแล้ว บิน เมื่อกี้มันโดนอะไรวะ
ทุกวันนี้จะบ่วงเดียวไอ้เหี้ย
ตื่นมากูก็แกงแล้วอะไรไม่รู้
<laughs> ตีแกง
คิดจะตีแกล้งกูไอ้สัตว์อย่าหาว
เฮ้ยแต่ผลมันจะดีนะเว้ย
มันรีไปแล้วไม่ใช่เหรอมันรีไปตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ
เฮ้ยวานพุทธอะมึงดูยัง
ดูไปแล้วมีหนดอแต่ไม่ได้ดูเวลาอยู่ไหนวะ
จะรีแล้วอะเห็น45 นาทีอะ
โอ้โห สัตว์บ่ายหนึ่งหรือเปล่านี่ Advanced Food เหรอเชื่อกูเพิ่งเคยเห็นกล่องอย่างนี้หรือมันมีนานแล้ววะหรือเราไม่รู้วะเฮ้ยมันเอาอ๋อกูไม่ได้เปิด
เออไปไหนแล้ว
PVP
ยัง
เอ๊ะใช่เปล่าโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบมาก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโมตี้โมตี้
โอ้สึนามิอ๋อ
โอ้โหตายหมดกูว่าตายหมดดูทรง
เอาเกาะหายเอ้า
โอ้หาย
เอ้า
โอ้
เกาะหายต่อหน้าต่อตาอ๋อ
โอ้
เฮียอะไรเนี่ยคืออะไรโอ้โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ no โอ้ โอ้ shit ยอมตายดีกว่าเรียบร้อย ตาย เอ้าคืออะไร
เฮ้ยใครเกียร์สองวะ
เอ้า
อ่ะเรียบร้อยกูโดด
และ Advanced Food หายไปไหน
แล้วก็
ไม่และ Advanced Food ของมึงหายเลยอะ